My best friend.
Burn it down! All of it!
We have to stop him.
We could have built the future together.
I don't think so. Rise up!
Incoming! Now is the time for us to stand up. Together. As one.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนัง Transformers One ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย Transformers One คือคือภาพยนตร์แอนิเมชันที่จะมาเติมเต็มเนื้อเรื่ององค์ของ fanboy ของ Transformer ให้เคารพสมบูรณ์กับเรื่ององค์ราวที่ตัวหนังเรื่องอื่นไม่เคยบอกกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างออ t ติมัสไพรและเมกาทรอนก่อนที่ทั้งคู่นั้น จะกลายมาเป็นศัตรูคู่แค้นกันครับ ที่เป็นผลงานการกำกับของจอร์จคูลี่จาก Toy Story สี่ นั้นได้นักแสดงชั้นนำมาพากย์เสียงไม่ว่าจะเป็นคริสเฮมวอร์ตมาให้เสียงเป็นโอไรออนแพ็กชื่อเก่าของออ t ติมัสไพรไบรอันไซรีเฮนรีมาให้เสียงเป็นดีลบสิบหกชื่อเก่าของเมกาทรอน สกาเลตโจแฮนสันมาให้เสียงเป็นเอลิต้าลบหนึ่งและคีแกน ไมเคิลคีมาให้เสียงเป็น บี ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหรือบัมเบิลบีที่เรารู้จักกันนอกจากนั้นยังสมทบด้วยซัฟบูเซมี จอห์นแฮม และลอเรนฟิตเบิร์น ครับ เรื่องราวต้นกำเนิดของออ t ติมัสไพรและเมกาทรอนศัตรูคู่อาฆาตของเขาได้เริ่มต้นจากเบื้องลึกของเมืองอีเนกอนที่ทุรกันดารของไซเบอร์ทอบนพื้นผิวต้องห้ามของดวงดาวแห่งนี้ในการผจญภัยที่จะตัดสินอนาคตองค์อารยธรรมนี้ กลุ่มหุ่นยนต์แรงงานชั้นต่ำไร้ฟันเฟืองที่นำทีมโดยโอไรออนแพ็กและดีลบสิบหกได้เสี่ยงอันตรายออกเดินทางเพื่อตาม หาเม็ดแห่งจิตพลังผู้นำที่หายสาบสูญไปนาน และทำให้อีเนกอนซึ่งเป็นเหมือนเลือดแห่งชีวิตของดาวดวงนี้กลับมาหลั่งไหลอย่างอิสระอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วพวกเขากลับค้นพบการสมคบคิดที่มีม หาอย่างยาวนานหลายร้อยปีที่จะเป็นตัวจุดระเบิดสงครามกลางเมือง ที่ยืดยาวหลายพันปีของเหล่าทรานส์ฟอร์เมอร์ บอกเลยว่าเติมเต็มหัวใจ fanboy มากๆกับการที่เราจะได้รู้เรื่องราวของจุดเริ่มต้นของความบาดหมางระหว่างเพื่อนซี้ที่มีทั้งความสนุกแบบจัดเต็มผสมไปกับฉากของการต่อสู้สุดเท่ของเหล่าทรานส์ฟอร์เมอร์พร้อมกับเปิดเผยเนื้อเรื่องสุดพีคที่ในหนังเรื่องอื่นนั้น ไม่ได้เล่าครับ ส่วนตัวชื่นชอบพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้มากครับ อาจจะเป็นเพราะเนื้อเรื่องพวกนี้มันไม่เคยอยู่ในหนังเรื่องไหนมากก่อนที่จะบอกเล่าได้ลึกขนาดนี้ แถมการเดินเรื่องก็ดูสนุกมากๆที่มาพร้อมกับงานภาพที่ smooth และสวยงามที่เหมือนเป็นการฉีกกฎต่างๆในหนัง Live Action ที่ทำไม่ได้ให้มาอยู่ในแอนิเมชันเรื่องนี้ หนังยังเสริมไปด้วยความตลกแบบโบ๊ะบ๊ะของตัวละครยิ่งเป็นตัวของบัมเบิลบีบอกเลยฮามากครับ ส่วนในด้านของความแอคชั่นนั้นตรงนี้ ต้องบอกเลยว่าตัวหนังทำออกมาได้ยอดเยี่ยมจัดเต็มแบบสู่ด้านของงานภาพอันนี้ ก็ทำได้สวยงามครับจุดนี้ มันเลยทำให้ตัวหนังนั้นไหลลื่นได้ดีมากๆส่วนด้านของเสียงพากย์อันนี้ คือทำได้ดีเช่นกัน ไม่รู้สึกเอ๊ะตรงไหนเลยครับ แต่สิ่งที่ชอบอีกอย่างนั้น ก็คือด้าน sound ของหนังครับ คือกระหึ่มแบบโดนใจคอหนังแน่นอนครับ และสุดท้าย ตัวหนังจะมี end credit อยู่ สอง ตัวด้วยกันที่ไม่ต้องรอนานหนึ่งและรอจนจบอีกหนึ่งครับแล้ว ก็น่าสนใจดีครับทำให้แฟนหนังอย่างเราๆได้ลุ้นกันอีกต่อว่าแอนิเมชันนี้ที่กำลัง งอมองหาภาพยนตร์แอนิเมชันสดเนือบเนื้อน่าสนใจ หรือเป็น fanboy ของแฟรนไชส์ Transformer อยู่แล้วแล้วอยากทราบถึงเรื่องราวก่อนหน้า เพื่อให้เนื้อเรื่องครบก็บอกเลยครับ คุณไม่ควรพลาดจริงๆ กับแอนิเมชันเรื่องนี้อย่าง Transformer One ภาพยนตร์แอนิเมชันภาพสวยที่มาพร้อมเนื้อเรื่องที่น่าสนใจที่พร้อมเติมเต็มเนื้อเรื่องแฟรนไชส์นี้ ให้ครบสมบูรณ์ระหว่าง Optimus Prime และ Megatron ที่มาพร้อมกับฉากแอคชั่นสุดมันที่เดินเรื่องได้อย่างน่าสนใจที่แทรกไปด้วยความตลกสุด สำหรับคะแนนจะให้ไว้ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับ งั้นผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ